พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหน้ากากอนามัย 114,000 ชิ้น ให้แก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนในพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ นายพัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานพิธีเชิญหน้ากากอนามัยพระราชทานมอบให้แก่นายอำเภอทั้ง 8 อำเภอเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนในพื้นที่ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 2,880 กล่องรวม 114,000 ชิ้นจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานพิธีมอบเงินของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 10,000 บาทเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยโอกาสนี้ยังมอบตราสัญลักษณ์มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือชาพัฒน์ของกระทรวงสาธารณสุขและชุดตรวจ ATK ให้แก่สถานประกอบการที่ผ่านการตรวจประเมินรับรองจำนวน 40 แห่งและมอบตราสัญลักษณ์ชาพัฒน์ให้แก่นายอำเภอทั้ง 8 อำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่สถานประกอบ การในพื้นที่ที่ผ่านการตรวจประเมินรับรองจำนวน 168 แห่งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการใช้บริการให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่จิตอาสาสู้ภัยโควิด -19 จำนวน 15 รายที่ช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยครับ